นิทานพระคัมภีร์บทที่ 16 ตอน โยเซฟเป็นอุปราชประเทศอียิปต์ โยเซฟยังคงติดคุกต่อไปอีก 2-3 ปี ประเทศอียิปต์มีฟาโรห์ปกครอง พระองค์เชื่อเรื่องการทำนายฝันเป็นอย่างยิ่ง คืนหนึ่งทรงสุบินว่า ขณะที่ทรงสำราญอยู่ริมแม่น้ำ ได้เห็นแม่วัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์7ตัว ต่อมาก็ได้เห็นแม่วัวที่ผอมมากอีก7ตัว และแม่วัวเหล่านี้ก็ไปกินแม่วัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ พระองค์ยังทรงสุบินเช่นนี้ต่อไปอีกหลายคืน และทรงเป็นกังวลอย่างยิ่ง เพราะไม่มีใครสามารถทำนายพระสุบินของพระองค์ได้ แต่แล้วพนักงานที่ทำหน้าที่เสิร์ฟเหล้าองุ่นของฟาโรห์ก็ได้ออกจากคุก แล้วทำไมพนักงานคนนี้ออกมาได้แต่โยเซฟไม่ได้ออกล่ะคะ อาณาถาม แม่ไม่รู้จะตอบยังไงดี เพราะในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกไว้ แต่คุณตาตอบว่า
เพราะเขาคงเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเหล้าองุ่นดีที่สุดในอาณาจักร แล้วฟาโรห์ก็เป็นคนขี้เหล้าและไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีพนักงานคนนี้
อาณาคิดว่าฟาโรห์คงไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทของพระเจ้า เพราะว่าคุณตากล้าที่จะตำหนิว่าฟาโรห์เป็นคนขี้เหล้า แม่หัวเราะกับคำตอบของคุณตา และเสริมว่า <laughs> เล่าต่อสิคะคุณพ่อ คุณพ่อเล่าได้ดีกว่าหนูซะอีกค่ะ แล้วคุณตาก็เล่าต่อว่า
พนักงานเสิร์ฟเหล้าบอกฟาโรห์ว่าในคุกมีหนุ่มอิสราเอลที่สามารถทำนายฝันต่างๆได้ ฟาโรห์จึงสั่งให้ไปนำตัวชายผู้นี้มา จริงเหรอที่เจ้าทำนายฝันได้ ฟาโรห์ตรัสถาม โยเซฟตอบอย่างถ่อมตนว่า มิใช่ข้าพระองค์หรอก แต่เป็นพระเจ้าที่ให้พรสวรรค์นี้แก่ข้า ฟาโรห์พอใจคำตอบนี้มาก ทรงเล่าพระสุบินของพระองค์ให้ฟัง โยเซฟทำนายฝันอย่างไม่ลังเลว่า ในระยะเวลา7 ปี ประเทศอียิปต์จะอุดมสมบูรณ์และสามารถเก็บเกี่ยวข้าวสาลีได้อย่างไม่มีที่ไหนเหมือน จากนั้นต่อมาอีก7 ปีจะเกิดภาวะแห้งแล้ง ทุพพิกภัยทั่วทุกหนแห่ง โยเซฟพูดอย่างมั่นใจมาก จนฟาโรห์ไม่มีข้อสงสัยใดๆ และตรัสถามชายหนุ่มว่า แล้วเราจะต้องทำอย่างไร โยเซฟตอบว่า ขอให้ทรงสร้างยุ้งฉางขนาดยักษ์ ซึ่งสามารถบรรจุผลิตผลในช่วง7 ปีที่สมบูรณ์ไว้ได้ ตกลง ฟาโรห์ตอบ เจ้าจงเป็นผู้ดูแลการสร้างยุ้งฉางเหล่านั้น และด้วยเหตุนี้ โยเซฟจึงกลายเป็นอุปราชแห่งประเทศอียิปต์
แค่เป็นผู้คุมการก่อสร้างยุ้งฉาง ก็กลายเป็นอุปราชได้เลยเหรอคะคุณตา อาณาถามอย่างแปลกใจ
ใช่ และเพราะว่าในระยะเวลา7 ปีนั้น อียิปต์สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างไม่น่าเชื่อทำให้ฟาโรห์มั่นพระทัยว่าโยเซฟสามารถทำนายฝันได้อย่างถูกต้องจริง
และเมื่อโยเซฟเป็นใหญ่แล้ว อาณาถามต่อ เขาไม่สั่งลงโทษภรรยาของโปทิฟาที่เป็นต้นเหตุให้เขาต้องติดคุกหรอคะ
นี่ก็ไม่ได้บอกไว้ในพระคัมภีร์
แต่คุณตาก็อธิบายเสริมว่า
เขายกโทษให้ทั้งโปทิฟาและภรรยา เพราะว่าโยเซฟเป็นคนดีมาก เขาจะไปแก้แค้นคนเหล่านี้ได้อย่างไร
แล้ววันนี้ นิทานก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าอาณากินของหวานเสร็จแล้ว คุณตาจึงทิ้งเรื่องไว้เล่าในอาหารมื้อต่อไป